ขนทีมงานข้ามทวีปกลับพังไม่เป็นท่ารวม 5 ละครถ่ายที่ต่างประเทศ ทุ่มหมดหลักล้าน กลับได้คืนไม่คุ้มทุน 1. ลิขิตรัก The Crown Princess ถ่ายทำ2ประเทศเมื่อปี 2561 อีกหนึ่งละครฟอร์มยักษ์ดี แถมโลเคชั่นสวย ที่ได้คู่พระนางขวัญใจมหาชนอย่างณเดชน์โคคิมิยะ และญาญ่าอุรัสยา มารับบทเป็นนักแสดงนำผู้จัดจึงเลือกประเทศสวิตเซอร์แลนด์เป็นสถานที่ถ่ายทำหลัก นอกจากนี้ยังมีประเทศเยอรมนีเนรมิตการถ่ายทำในพระราชวังลินเดอร์วูฟให้เป็นพระราชวังของเจ้าหญิงอลิสค่ะ 2. ตามหัวใจไปสุดหล้า ถ่ายทำ2ประเทศ ย้อนกลับไปเมื่อปี 2542 แฟนๆ น่าจะยังจดจำละครดังในยุคนั้น แนวทะเลทรายสวยๆ เสื้อผ้าหน้าผมเรื่องนี้มีความเป๊ะมาก นอกจากนั้นเรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทุ่มเทและทุ่มทุนสร้างบินไกลถ่ายทำถึง2ประเทศ โดยยกกองไปถ่ายทำที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และอียิปต์เรียกว่าดังมากเป็นละครในดวงใจของใครหลายคนอีกด้วย 3. ยามเมื่อลมพัดหวน ถ่ายทำ3ประเทศ อีกหนึ่งละครดังในอดีตที่หลายคนยังคงตรึงใจในเนื้อหาของละครถูกสร้างไว้เมื่อปี 2536 หลายคนยังติดตรึงอยู่ในภวังค์ของสายลมแห่งการพบกันและลาจากกันนั้นเป็นอีกเรื่องที่มีฉากหลังของเรื่องเป็นวิวงามของเมืองที่แสนจะโรแมนติก เพราะบินไปถ่ายทำถึงไกลถึงต่างแดนโดยยกขบวนทีมงานนักแสดงไปถ่ายทำทั้งหมด 3 ประเทศได้แก่ประเทศอังกฤษ ฝรั่งเศส และสวิตเซอร์แลนด์ 4. รัตนาวดี ถ่ายทำ4ประเทศที่ผ่านมาคอละครคงได้เห็นความทุ่มเทและทุ่มทุนสร้างของละครพีเรียดสุดโรแมนติกเรื่องรัตนาวดีไปแล้ว เพราะขนกองทัพทีมงานและนักแสดงบินไปถ่ายทำไกลต่างประเทศ ทั้งหมดมากถึง 4 ประเทศด้วยกัน ได้แก่เยอรมนี ฝรั่งเศส สวิตเซอร์แลนด์ และอังกฤษ โดยแต่ละฉากนั้นมีความงดงามของแต่ละสถานที่อย่างมากมาย มีกลิ่นอายของธรรมชาติ ปราสาท บ้านเรือน วิวทิวทัศน์ และโปรดักชั่นชั้นยอด 5. ดั่งดวงหฤทัยถ่ายทำ2ประเทศ ดั่งดวงหฤทัยซึ่งล่าสุดนำกลับมารีเมคใหม่ และได้ออนแอร์ทางหน้าจอช่อง 3 ในขณะนี้หลายคนเห็นภาพสวยงามอลังการไปแล้ว โดยฝีมือของผู้จัดไก่วรายุทธโดยทางผู้จัดขนกองทัพทีมงานและนักแสดงบินไกลถึง 2 ประเทศ เพื่อตามหาโลเคชั่นสวยๆ อย่างที่แฟนๆ ได้เห็นได้แก่กรุงเวียนนาประเทศออสเตรเลีย และยามากาตะประเทศญี่ปุ่น จังหวะในภูมิภาคโทโฮคุที่รายล้อมไปด้วยธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ แต่กลับพังเพราะ CG ทั้งนั้น